สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคนดูทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะอยู่กันที่เกม Candy Burst ค่ะ มีทุนมาประมาณ สองร้อย บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าจะได้กำไรกลับบ้านเท่าไหร่วันนี้ เดี๋ยวรอบนี้มาลุ้น scatter กัน โอ้ จะมาไหมเอ่ย scatter มาแล้วค่ะ สามตัวครบเรียบร้อย ได้แน่นอน free spin นะคะ สิบรอบหมุนฟรีนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อค่ะ เกมนี้มีแต่ให้ลุ้นจริงๆว้าว ระเบิดช็อกโกแลตมา ระเบิดจรวดมาค่ะ มากันเป็นแถวค่ะ ว้าว ตอนนี้ระเบิดช็อกโกแลตติดกันสองลูกเลย ต้องระเบิดใหญ่แน่นอน คูณสองไปค่ะทั้งหมด big win มา สี่ร้อยสิบเอ็ดจุดยี่สิบ สตางค์ค่ะ ยังเหลืออีกหลายรอบหมุนฟรีเลยนะคะ ว้าว หมุนกันรัวๆ ได้กันรัวๆ last free spin แล้วนะคะ ได้มาทั้งหมด เจ็ดร้อยห้าสิบสาม บาทค่ะ แตกดีมากๆอ่ะ รอบนี้ไม่ได้เล่นนาน กลับมาเล่นอีกทีแตกดีมากๆ ตอนนี้เครดิตเป็นพันแล้วนะ เดี๋ยวขอหมุนต่ออีกสัก สามสี่ ตานะ หมุนแบบธรรมดาก็แตกดี หรือจะเข้า free spin ก็แตกดีนะคะ สีส้มมารัวๆ สีเขียวต่อค่ะ เกมนี้อยู่ในค่าย พี จี Slot นะคะ ใครอยากเล่นสนใจก็ไปได้เลย Candy Burst พี จี Slot นะคะ สนุกลุ้นง่ายเล่นง่ายได้เงินไว โอ้โห ระเบิดมาอีกแล้ว ตอนนี้นะคะจากเครดิต สองร้อย ตอนนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม บาทแล้วนะคะ มาเล่นด้วยกันเยอะๆนะคะ เดี๋ยวยังไงเราเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามช่องด้วย แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ